สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนนะคะจากนิสสันอุบลราชธานีนะคะ วันนี้นะคะเจนพามาชมรถ Nissan Note นะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูสวยน่ารัก แล้วก็เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถสไตล์ผู้หญิงนะคะ หรือชอบไซส์มินิแต่ตัวนี้ไม่มินิอย่างที่คุณเห็นนะคะ รุ่นนี้พิเศษยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสีโดดเด่นนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของโคมไฟหน้า และกระจังหน้ายังเป็น V-Motion นะคะอ่ะเดี๋ยวเจนพามาชมในส่วนของบอดี้ตัวถังรถนะคะว่า เหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถไซส์ Eco Car ไหมนะคะ และวันนี้พิเศษนะคะสำหรับที่ลูกค้าเข้ามาดูเพจเจนนะคะ รับทันทีนะคะในส่วนของโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ รุ่นนี้ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดก็ไม่แพงนะคะที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เอกสารนะคะไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากนะคะ และสำหรับคุณลูกค้านะคะ สามารถผ่อนได้นานสุดกี่ปีนะคะ ผ่อนได้นานสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนกันไปเลยนะคะ รุ่นนี้ก็มาดูเป็นในส่วนของรุ่นนะคะ ห้า ประตูนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ห้า ประตูนะคะ เป็น Nissan Note อี ซี วี ที นะคะ รุ่น อี ซี วี ที นะคะ รุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสไตล์ Eco Car แล้วห้องโดยสารห้องเก็บสัมภาระก็ยังกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมรอบรถกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจนขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ในส่วนของห้องโดยสารภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเปคความปลอดภัย รุ่นนี้จะมีกุญแจ Immobilizer ให้ลูกค้านะคะ ป้องกันสัญญาณการโจรกรรมในตัวนะคะ รวมไปถึงโหมดการขับเคลื่อนนะคะ เป็นระบบ Idling Stop นะคะ นั่นคือด้านบนนะคะ ปุ่มช่วยประหยัดน้ำมันหรือประหยัดเชื้อเพลิงในกรณีที่เราติดไฟแดงนะคะ ตัวนี้เซฟสุดๆนะคะ และในส่วนของระบบ วี ดี ซี นะคะ ควบคุมการทรงตัวก็ยังมีให้คุณลูกค้านะคะ ตัวนี้ขับรถได้อย่างมั่นใจเข้าโค้งสะดวกสบายยิ่งขึ้น และถนนลื่นไม่ต้องกังวลนะคะอ่าเครื่องเล่นนะคะของเราก็จะเป็นในส่วนของจอขนาด ห้า นิ้วนะคะ รวมไปถึง ซี ดี เอ็ม พี สาม และฟังก์ชัน ยู เอส บี พร้อมฟังก์ชันเสริมนะคะ เป็นในส่วนของอุปกรณ์รองรับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ลูกค้าสามารถโทรศัพท์ในรถกันได้เลยนะคะ รุ่นนี้เบาะจะเป็นกำมะหยี่นะคะ ตัดสปอร์ตนะคะ สีเทาดำนะคะ ตัวนี้ทำให้ดูความเป็นสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงแผงสวิตช์ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ พับและปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ส่วนฐานล้อนะคะ ตัวนี้จะมีล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ รุ่นนี้ล้อ สิบห้า นิ้วนะคะ ที่ หนึ่งหกห้า ขอบ สิบห้า นะคะ ขอโทษค่ะ หนึ่งแปดห้าหกห้า สิบห้า นะคะ หนึ่งแปดห้าหกห้า สิบห้า นะคะ รุ่นนี้สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถ Eco Car อยู่นะคะ หรือสนใจอยากสอบถามเจนนะคะ ก็ทักเข้ามาที่เจนนิสสันอุบลราชธานีนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สี่ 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 ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง เก้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ นะคะ เจนขายรถง่ายๆ สไตล์ยาคุมิไม่ต้องกังวลจุกจิกเรื่องเอกสารขอให้ทักมาปรึกษาก่อน คันนี้ย้ำนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์รับของแถมประมาณ สิบสองถึงสิบห้า รายการ และค่างวดผ่อนสบายๆที่ เจ็ดพัน กว่าบาท เช่าซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำประกันนะคะ ทักเข้ามาปรึกษาสอบถามเจนได้ เจนวันนี้ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าที่รับชมเพจขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ